เที่ยวจีนแผ่นดินใหญ่ สัมผัสความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติและประวัติศาสตร์ นี่คือแพ็กเกจทัวร์ที่ออกแบบมาเพื่อพาคุณเดินทางสู่ดินแดนแห่งความงดงามทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมอันน่าทึ่งของจีน จุดเด่นของโปรแกรมทัวร์ สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษในเส้นทาง 6 วัน 5 คืน ที่จะพาคุณไปสำรวจสถานที่สำคัญและสวยงามของจีนอย่างเต็มอิ่ม พิชิตประตูสวรรค์และเขาเทียนเหมินซาน ขึ้นกระแชไฟฟ้าที่ยาวที่สุดในโลก เพื่อชมทัศนียภาพอันตรการตาของ 99 โค้ง และท้าทายความกล้าบนทางเดินกระจก หรือระเบียงแก้ว ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนก้อนเมฆเหนือหน้าผาสูงชัน เป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่รักการผจญภัย ชมความอลังการของเขื่อนสามผา ล่องเรือในน่านน้ำแยงซีเกียง เพื่อชมโครงการก่อสร้างเขื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษของลิฟต์น้ำที่จะยกระดับเรือให้สูงขึ้นหรือต่ำลง ให้คุณได้เห็นวิศวกรรมอันน่าทึ่งของมนุษย์ ย้อนเวลาสู่เมืองโบราณฝูหรงเจิ้น ดื่มด่ำกับบรรยากาศของเมืองโบราณที่มีน้ำตกสวยงามไหลอยู่กลางเมือง ซึ่งเป็นฉากในภาพยนตร์ชื่อดัง คุณจะได้เดินเล่นและถ่ายรูปในมุมที่สวยงาม ราวกับหลุดเข้าไปในโลกแห่งอดีต สัมผัสความงามตามธรรมชาติที่จางเจียเจี้ย เดินทางสู่อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย ซึ่งเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ที่มีเสาหินทรายสูงตระหง่านกว่า 3,000 ยอด และเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์อวตาร คุณสามารถเลือกไปชมสะพานแก้วที่ยาวที่สุดในโลก หรือชมความงามของทะเลสาบ เป่าเฟิงหูได้ตามความสนใจ พักโรงแรมระดับ 4 ดาว พักผ่อนอย่างสบายใจในโรงแรมคุณภาพตลอดการเดินทาง อาหารครบ 14 มื้อ อิ่มอร่อยกับเมนูอาหารจีน และเมนูพิเศษเช่น สุกี้เห็ด และปิ้งย่างเกาหลี รายละเอียดและข้อมูลการจอง ราคาเริ่มต้น 9,990 บาท สำหรับเดินทางช่วง 1-6 ตุลาคม 2568 รวม ค่ากระแชขึ้นเขาเทียนเหมินซาน ไม่รวม ค่าทิปไกด์และคนขับรถ 1,500 บาทต่อท่าน สนใจทัวร์นี้ใช่ไหม รีบทักมาสอบถามหรือจองได้เลย รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมาและกรุ๊ปส่วนตัวด้วย บริษัทแชลวีทราเวล ธนท 111272 โทร 088 949 4164 Line J9463